AD Flex comp ในตำนานที่ผู้เล่นเซตสิบต้องรู้ถ้าอยากเล่นให้โหด โดยบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าโหยมัน flex ได้หลายแบบใครจะไปจำหมด แต่ว่าฟังผมก่อนเอาจริงๆ มันไม่ต้องจำเลยนะครับ มันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะ เพราะว่า core ของบอร์ดเนี่ยก็แค่หาแทงถึกๆ ให้ตัวหัวเขียวเนี่ยมันยิงใน stage สี่ก็พอครับ แล้วก็ขึ้นเวลเก้าไป cap Legendary ครับ โดย base ของบอร์ดเนี่ยคือ Heartsteel สามหน่อนี้นะครับ โดยเราจะหาของมาให้ Ezreal นั่นก็คือ Blue Buff ไอ อี แล้วก็ Red Buff นะครับ จากนั้นเราก็เติม Big Shot เข้าไปเพื่อ buff Ezreal นะครับ นั่นก็คือ Miss Fortune นะ แล้วก็เปิดแจ๊สต่อโดยใช้ Bard หรือไม่ก็ลูเซียนนะครับ เพราะความสามารถของแจ๊สเนี่ย คือยิ่งเราเปิด trait เยอะทีมเราก็จะยิ่งเก่งนะครับ จากนั้นเราก็ flex tank นะครับ หาแทงถึกๆ อย่าง Poppy Thresh หรือ Zac ตัวไหนก็ได้เลยครับ ที่ทำให้เราสามารถขึ้น เก้า ได้นะ จากนั้นก็ขึ้นเลเวลเก้าเติม Legendary ตาม trait ที่เหลืออยู่นะครับ อย่างเกมนี้ผมได้ Augment Heartsteel มานะครับทำให้ผมสามารถ cash out ที่ แปดร้อย กว่าแต้มได้นะครับโคตรเยอะครับ แล้วผมก็ได้ตะหลิวคู่เคียน่าสองดาวกับโยลิกสองดาวมานะ ต่อมาผมได้ Headliner Ezreal Big Shot นะครับทำให้ผมสามารถเติมจินเพื่อเล่นสี่ Big Shot ได้นะครับ จากนั้นเราก็ดูนะครับว่ามี trait ไหนที่สามารถเชื่อมระหว่างเคียน่ากับโยริกได้นะครับ ซึ่งโยริกเนี่ยมันเชื่อมกับเซตอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโยริกเป็น Moisture นะ ส่วนเคียน่าเนี่ยเป็น Cloud Diver นะครับ ผมเลยขึ้นเลเวลเก้าเพื่อใส่เซตแล้วก็แซกนะครับ เพื่อเชื่อมระหว่าง Cloud Diver Bruiser แล้วก็ อี ดี เอ็ม นะครับ เสร็จแล้วครับบอร์ดผมแค่นี้เองครับ นี่ครับ ตัดภาพมาที่บอร์ดอีกฝั่งเล่น Legendary เต็มบอร์ดนะครับเจ็ด Heartsteel นะครับ ยังไม่ไหวกับบอร์ดผมนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ หลักๆเลยคือทำของให้ Ezreal เป็น carry ครับ แล้วก็หาแท้งถึกๆให้ Ezreal นะครับ ขึ้นเลเวลเก้าไปเติม Legendary เชื่อม trait ให้ได้เยอะๆ เพื่อเอา value ของ Jazz นะครับ แค่นั้นเองครับจบ